สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ วันหนึ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี สองพันสิบหก ที่เขตหวีจง เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน หัวหน้าสถานีตำรวจท้องที่เจียฟ่างเป่ย นายเย่เฮิงขุย ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง คนในสายบอกให้เขามาที่คลับโลกใหญ่ ภายใน สิบ นาที แต่เขาไปสายแค่ไม่กี่นาที กลับต้องได้รับการลงโทษ เขาต้องทำความเคารพกับสาวๆ ที่รองรับแขกในห้อง วี ไอ พี และหัวหน้าแก๊งอาชญากรทีละคน ในฐานะหัวหน้าสถานีตำรวจ เขาย่อมรู้สึกเสียหน้าและอับอายจนต้องร้องไห้ออกมา ใครกันแน่ที่ทำให้ตำรวจต้องกลัวถึงขนาดนี้ คนคนนั้นคือ นายเหวินเฉียง อดีตผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมและรองผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งนครฉงชิ่ง ภาพเหตุการณ์ที่คล้ายกับในภาพยนตร์แก๊งมาเฟียนี้ กลับเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจจีนระดับบนและระดับล่าง ฉากนี้เองที่ทำให้เมืองฉงชิ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องของแก๊งอาชญากร ต้องถูกปกคลุมไปด้วยเงามืด นายเหวินเฉียง ผู้ที่ควบคุมทั้งวงการตำรวจและแก๊งอาชญากรในฉงชิ่ง เคยเป็นราชาใต้ดินของที่นี่ เขามีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร รูปร่างอ้วน ใบหน้าเหลี่ยม สวมแว่นตา รูปร่างเตี้ย และมักจะสวมเข็มขัดหลุยส์วิตตอง เรื่องราวไร้ยางอายของเหวินเฉียง กลายเป็นข่าวโปรดของสื่อบันเทิงหลังจากเขาสูญเสียอำนาจ โดยว่ากันว่า หลังจากที่เหวินเฉียงถูกจับกุม เขายอมบอกทุกอย่างเกี่ยวกับการนอนกับดาราหญิงเพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง ในช่วงที่เขากำลังทรงอำนาจ หากมีดาราหญิงมาแสดงในฉงชิ่ง เขาจะหาวิธีบังคับให้พวกเธอนอนกับเขา หากดาราหญิงคนไหนไม่ยอม เขาก็จะใช้เงินจำนวนมาก ซื้อความลับของพวกเธอจากคนอื่นมาเพื่อข่มขู่ให้มีความสัมพันธ์กับเขา ว่ากันว่ามีรายชื่อดาราหญิง สิบสอง คน ที่เหวินเฉียงเปิดเผยว่าเคยมีความสัมพันธ์กับเขา ข่าวนี้เกือบทำให้วงการบันเทิงจีนครึ่งหนึ่งล่มสลาย ระหว่างที่เหวินเฉียงดำรงตำแหน่ง เขาได้บังคับตำรวจหญิงคนหนึ่งให้อยู่กับเขาเป็นเวลา สิบ ปี โดยไม่อนุญาตให้แต่งงาน เฉินกวางหมิงอดีตหัวหน้าหน่วยสืบสวนคดีอาญาของสำนักงานตำรวจนครฉงชิ่ง เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถยอดเยี่ยม เธอมาจากครอบครัวตำรวจในมณฑลเสฉวน และทำงานเป็นตำรวจมา ยี่สิบแปด ปี ผลงานที่ทำให้เธอภาคภูมิใจคือการจับกุมคนร้ายมากถึง เจ็ดพัน คน ส่วนใหญ่เป็นผู้ค้ายาเสพติดและผู้เสพยา ซึ่งเธอควรมีอนาคตที่ดีกว่านี้ แต่เส้นทางทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมของเธอกลับจบลงอย่างน่าเสียดาย เพราะความสัมพันธ์กับเหวินเฉียง หลังจากกรณีของเหวินเฉียงถูกเปิดเผย เฉินกวางหมินถูกสอบสวนและยอมรับว่าเธอมีความสัมพันธ์กับเหวินเฉียง รัฐบาลประชาชนเมืองฉงชิ่งจึงตัดสินใจให้เธอเกษียณก่อนกำหนด และถอดถอนตำแหน่งทั้งหมดของเธอ นอกจากพฤติกรรมเลวร้ายที่กล่าวถึงแล้ว เหวินเฉียงยังเคยสั่งให้แก๊งอาชญากรของเขาไปเลือกสาวสวยในโรงเรียนมาให้เขา โดยมีหลักฐานชัดเจนว่าเด็กสาวสี่คนถูกบังคับให้มีความสัมพันธ์กับเขา ซึ่งควรทราบก่อนว่าเหยื่อเหล่านี้ยังเป็นนักเรียนอยู่ ทำไมเหวินเฉียงถึงกล้าทำเรื่องแบบนี้ เช่นเดียวกับข้าราชการทุจริตหลายคน เหวินเฉียงเริ่มต้นชีวิตด้วยความยากลำบาก อาศัยความพยายามและการต่อสู้ แต่โชคร้ายที่เขาไม่สามารถต้านทานการยั่วยวนของเงินและอำนาจได้ ทำให้ค่อยๆเบี่ยงเบนจากเส้นทางชีวิตปกติ หรือพูดง่ายๆก็คือ เขาไม่สามารถหลุดพ้นจากเส้นทางอันดำมืด ซึ่งสุดท้ายก็ได้พาเขาไปสู่หุบเหวแห่งอาชญากรรม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหวินเฉียงเกิดในเมืองเล็กๆ ครอบครัวของเขาธรรมดามาก พ่อแม่ทำงานในร้านค้าแห่งหนึ่งในเมือง พวกเขามีลูกทั้งหมดเจ็ดคน เป็นชายห้าคนและหญิงสองคน เหวินเฉียงเป็นลูกชายคนที่สอง ดังนั้นคนทั่วไปจึงเรียกเขาว่าพี่ชายเหวินคนที่สอง เมื่อเขาจบมัธยมต้น เนื่องจากความสูงไม่ถึงเกณฑ์ เขาจึงไม่ได้รับราชการทหาร และเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายที่บ้าน เขาจึงไปทำงานที่ชนบทในฐานะเยาวชนที่มีความรู้ ในช่วงเวลานั้นเองที่เขาได้เริ่มมีความสัมพันธ์กับโจเสี่ยวย่า เหวินเฉียงในวัยเด็กต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย เขาจึงตั้งใจเรียนอย่างหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้น ความพยายามของเขาไม่ได้สูญเปล่า เมื่อประเทศจีนกลับมาจัดสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหวินเฉียงก็สอบเข้าโรงเรียนตำรวจหลูโจวได้ หลังจากสำเร็จการศึกษา เขาได้รับการบรรจุให้ทำงานที่แผนกเลขานุการของสำนักงานตำรวจบ้านเกิดที่เขตปา จากนั้นเขาเริ่มต้นอาชีพในวงการตำรวจ ไม่นานหลังจากนั้น เหวินเฉียงและโจเสี่ยวย่าก็ได้จดทะเบียนสมรสกัน และเนื่องจากไม่มีเงิน พวกเขาจึงไม่ได้จัดงานแต่งงาน แต่ในปีต่อมา พวกเขาก็มีลูกชาย ชื่อเหวินเจียฮ่าว เหวินเฉียงทำงานด้วยความรอบคอบ และมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า เพื่อจับกุมคนร้ายและปิดคดีให้ได้โดยเร็ว เขาต่อสู้กับคนร้ายอย่างไม่เกรงกลัว ตลอดหลายปีที่ทำงาน เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งหลายครั้ง แต่คนรอบข้างกลับไม่อิจฉา เพราะทุกคนรู้ว่านี่คือผลลัพธ์ที่เขาได้มาด้วยการเสี่ยงชีวิต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ประเทศจีนเริ่มดำเนินการปราบปรามการกระทำผิดอย่างรุนแรง ในเวลานั้น เหวินเฉียงเป็นหนึ่งในผู้นำหลักของสำนักงานตำรวจเขตปา เขาได้รับความชื่นชมจากจางเหวินปิน เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำเขตในขณะนั้น และได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว จางเหวินปินให้คำชมเชยเหวินเฉียงว่าเขามีความสามารถสูง ทำงานได้เด็ดขาด และมีผลงานที่โดดเด่น ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหวินเฉียงได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจเขตปา และหนึ่งเดือนต่อมา เขาก็ได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกสำรองของคณะกรรมการพรรค ต่อมาอีกครึ่งปี เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการเมืองและกฎหมายของพรรค และในอีกหนึ่งปีถัดมา เขาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำเขต โดยได้เลื่อนตำแหน่งถึงสามครั้งในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งในขณะนั้นเขามีอายุยังไม่ถึง สามสิบ ปี เมื่อเป็นรองเลขาธิการพรรค เหวินเฉียงยังคงทำงานด้วยความมุ่งมั่น ในเหตุการณ์อุบัติเหตุเหมืองถล่ม เขาได้ลงไปในเหมืองเองเพื่อสั่งการช่วยเหลือ ซึ่งการกระทำนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้นำเมืองตกใจ แต่ยังทำให้ประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์รู้สึกซาบซึ้ง ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบแปด เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกในเขตป่า ซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของเหวินเฉียง เครื่องบินของสายการบินภาคตะวันตกเฉียงใต้ได้ตกลงในพื้นที่นั้น หลังจากเครื่องบินตก ซากเครื่องบินได้ปะปนกับผู้โดยสาร โดยสัมภาระและร่างกายกระจายอยู่ตามเนินเขาและทุ่งนา เมื่อได้รับรายงาน เหวินเฉียงได้นำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุทันที เขาไม่ได้วางท่าใหญ่โตในฐานะรองเลขาธิการพรรค แต่กลับลงไปในทุ่งนาที่เย็นเฉียบเพื่อเข้าร่วมการช่วยเหลือ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมื่ออายุได้ สามสิบเจ็ด ปี เหวินเฉียงได้รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจนครฉงชิ่ง รับผิดชอบงานสืบสวนคดีอาญา จากเขตป่ามายังนครฉงชิ่ง เหวินเฉียงถือว่าได้เข้าสู่เมืองใหญ่แล้ว แต่เขาอาจยังรู้สึกว่าตนเองเป็นคนชนบทอยู่ จึงยังคงรักษารูปแบบการทำงานที่รอบคอบและถ่อมตัว ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นในฉงชิ่ง เหวินเฉียงประสบความสำเร็จในการสั่งการและสืบสวนคดีสำคัญหลายคดี จนได้รับรางวัลชั้นหนึ่งจากกระทรวงความมั่นคงสาธารณะหลายครั้ง เมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ฉงชิ่งถูกยกระดับเป็นเทศบาลนคร และเหวินเฉียงก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเทศบาลนครฉงชิ่ง และสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น คือคดีอาญาใหญ่ในปี สองพัน การสืบสวนคดีนั้นทำให้ชื่อเสียงของเหวินเฉียงโด่งดังขึ้นอย่างมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศจีนเผชิญกับกลุ่มอาชญากรที่มีอาวุธปืน หัวหน้าของกลุ่มนี้คือจางจุน ผู้ได้รับฉายาว่าโจรผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน ในช่วงเกือบสิบปี กลุ่มของจางจุนก่อคดีปล้น และทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ในช่วงแรก พวกเขาปล้นร้านค้าเล็กๆ และมักจะสามารถหลบหนีการจับกุมของตำรวจได้อย่างแยบยล จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จางจุนเริ่มจัดตั้งกลุ่มเพื่อปล้นร้านทอง ในระหว่างการปล้น หากมีคนขัดขืน เขาจะไม่ลังเลที่จะยิงอย่างไร้ความปราณี ในปี สองพัน กลุ่มของจางจุนได้สกัดรถขนเงินและยิงผู้บริสุทธิ์อย่างโหดเหี้ยม ทำให้มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คน และบาดเจ็บ ห้า คนในเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่เมืองฉางเต๋อ มณฑลหูหนาน ในการสืบสวนครั้งใหญ่ ตำรวจพบว่าจางจุนมีแผนจะพบกับชู้รักของเขาในฉงชิ่ง ตำรวจฉงชิ่งจึงเตรียมพร้อมในการจู่โจม และเหวินเฉียงตัดสินใจนำทีมด้วยตัวเองเพื่อนำตัวจางจุนมาดำเนินคดี ในคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพัน จางจุนปรากฏตัวในตรอกเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อเตรียมพบกับชู้รักของเขา เมื่อจางจุนเห็นชู้รัก ทั้งสองได้สนทนากันไม่กี่คำ จากนั้นเขาก็รับกระเป๋าเดินทางจากมือของชู้รักและเตรียมจะหลบหนี ทันใดนั้น หน่วยสวาทปรากฏตัวและกดจางจุนลงกับพื้นอย่างแรง เหวินเฉียงรีบวิ่งเข้ามาและเหยียบหน้าจางจุน แล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมารายงานต่อผู้บังคับบัญชา เมื่อผู้บังคับบัญชาถามว่าจับตัวจางจุนได้ที่ไหน เหวินเฉียงตอบอย่างมั่นใจว่าที่ใต้เท้าของผม จางจุนก่อเหตุปล้นและทำร้ายผู้คนในมณฑลเสฉวน หูหนาน และหูเป่ยเป็นเวลาหลายปี เขาพรากชีวิตตำรวจและประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปถึง ยี่สิบแปด คน และทำร้ายผู้คนอีกจำนวนมาก ความชั่วร้ายของเขาทำให้ทุกคนเกลียดชัง เมื่อเหวินเฉียงจับตัวจางจุนได้ ชื่อเสียงในฐานะผู้อำนวยการปราบปรามอาชญากรรมของเขาก็แพร่กระจายไปทั่วภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ก่อนหน้าการจับกุมจางจุนเพียงหนึ่งเดือน ในเดือนสิงหาคมปี สองพัน มีดาวรุ่งอีกดวงหนึ่งในวงการตำรวจจีนปรากฏตัวขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน นั่นก็คือหวังลี่จุน ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจเมืองเทียหลิง โดยอีก แปด ปีต่อมา เขาจะเดินทางมาฉงชิ่ง และเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งสำคัญกับเหวินเฉียง ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเขา แน่นอนว่าเหวินเฉียงไม่อาจคาดคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก แปด ปีต่อมาได้ ในขณะนั้นเขากำลังเพลิดเพลินกับเกียรติยศจากการจับกุมจางจุน มีเรื่องเล่าว่าจางจุนเคยพูดกับเหวินเฉียงประโยคหนึ่งที่ฟังดูเหมือนคำสาปว่า วันหนึ่งคุณก็จะเป็นเหมือนผม คุณจะต้านทานการยั่วยวนไม่ไหว และจะเดินในเส้นทางเดียวกับผม ในเวลานั้นเหวินเฉียงไม่ได้ใส่ใจคำพูดนี้เลย เขาถึงขั้นเอาประโยคนี้มาล้อเล่นกับคนอื่น แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าประโยคนี้จะกลายเป็นจริง เหวินเฉียงถูกจับกุมในอีกสิบปีต่อมา และได้รับชะตากรรมคล้ายกับจางจุน ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นคือ มีเรื่องเล่าว่าเหวินเฉียงได้ส่งต่อประโยคนี้ให้กับหวังลี่จุน และในที่สุด หวังลี่จุนก็ถูกตัดสินจำคุก สิบห้า ปี เนื่องจากการใช้อำนาจในทางที่ผิด และการพยายามหลบหนี ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน เหวินเฉียงได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการระดับสูง ในปี สองพันสาม เขาได้รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจนครฉงชิ่ง และรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ เหวินเฉียงสะสมประสบการณ์และผลงานมากขึ้นเรื่อยๆ และพฤติกรรมของเขาก็ยิ่งผยองมากขึ้นเช่นกัน ตั้งแต่ช่วงเวลานี้ ลูกชายของเขามักจะได้ยินข่าวเชิงลบเกี่ยวกับพ่ออยู่เสมอ ในระหว่างที่เขายังคงปราบปรามแก๊งอาชญากรอยู่นั้น เหวินเฉียงก็ค่อยๆจมลงสู่ความมืดมน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น มีคนเคยกล่าวว่า ในเมืองฉงชิ่งหากคุณไม่รู้จักเหวินเฉียง แสดงว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จมากพอ และยังไม่ได้เข้าสู่สังคมชั้นนำ อำนาจ ตำแหน่ง เกียรติยศ และเงินทอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เหวินเฉียงมีครบ ในเวลานั้น เขาคือจักรพรรดิแห่งฉงชิ่ง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เหวินเฉียงนั่งตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจนครฉงชิ่ง เขาได้เดินไปสู่จุดสูงสุดของอาชีพ และในขณะเดียวกัน นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการตกต่ำของเขาด้วย เนื่องจากความต้องการในการทำคดี เหวินเฉียงต้องติดต่อกับแก๊งอาชญากรบ่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ด้วยนิสัยใจกว้างและพูดตรงไปตรงมา เหวินเฉียงก็กลายเป็นเพื่อนกับคนเหล่านี้ ทำให้แมวกับหนูกลายเป็นเพื่อนกัน ยิ่งเขามีส่วนร่วมในการทำคดีมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งใกล้ชิดกับสมาชิกแก๊งอาชญากรมากขึ้นเท่านั้น ในฉงชิ่งสมัยนั้น เขาจึงมีโอกาสเข้าถึงคดีใหญ่ๆก่อนคนอื่น ตามที่ผู้เกี่ยวข้องกล่าว หัวหน้าแก๊งในฉงชิ่งชื่อหวังผิง ในงานวันเกิดลูกสาวของเขา เหวินเฉียงได้เข้าร่วมงานอย่างโดดเด่น เขาสวมชุดดำทั้งตัว ขับรถหรู และมีตำรวจหลายคนเป็นบอดี้การ์ด นอกจากนี้ยังได้นำของขวัญมีค่าไปมอบให้ โดยหวังผิงมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมของแก๊งอาชญากร โดยเฉพาะการดำเนินการคาสิโนใต้ดิน และการปล่อยเงินกู้นอกระบบ เขาได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อคาสิโนใต้ดินอันดับหนึ่งของฉงชิ่ง ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หวังผิงและหัวหน้าแก๊งอีกคนหนึ่ง ชื่อหวังหวีหนาน ได้ก่อเหตุยิงปะทะกัน ทั้งสองฝ่ายพาพรรคพวกมาต่อสู้กันในอุโมงค์ เหมือนในภาพยนตร์แก๊งอาชญากร หลังจากเกิดเหตุ ตำรวจฉงชิ่งได้จัดกำลังจำนวนมาก แต่ในที่สุดหวังผิงก็ไม่ถูกจับกุม ซึ่งสิ่งนี้เกี่ยวข้องอย่างมากกับการคุ้มครองของเหวินเฉียง ช่วงครึ่งหลังของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หวังหวีหนานได้เปิดคาสิโนใต้ดิน พวกเขาติดสินบนหลี่หง หัวหน้าแผนกความมั่นคงเพื่อคุ้มครองพวกเขา ในปี สองพัน ตำรวจเข้าตรวจค้นคาสิโน แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคาสิโน กลับยิงตำรวจผ่านประตู ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หลี่หงซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ตรวจสอบคดีนี้ ได้แอบทำลายสมุดบัญชีและสมุดรายชื่อผู้ติดต่อ หลี่หงเป็นคนที่เหวินเฉียงเลื่อนตำแหน่งขึ้นมา ดังนั้นในอีกแง่หนึ่ง อำนาจของเหวินเฉียงและแก๊งอาชญากรในฉงชิ่งจึงมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน อัยการของสำนักงานอัยการนครฉงชิ่งคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า แก๊งอาชญากรทั้งหมดจริงๆแล้วถูกเลี้ยงดูโดยตำรวจ ที่จริงแล้วไม่ใช่แค่ฉงชิ่งเท่านั้น ด้วยการขับเคลื่อนการปฏิรูปและเปิดประเทศของจีน ทำให้สังคมและเศรษฐกิจมีการพัฒนา แต่ก็ทำให้กลุ่มอิทธิพลมืดมีความอุกอาจมากขึ้นด้วย ในปี สองพัน จีนมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นถึง สามจุดหกเจ็ด ล้านคดี ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ทำให้รัฐบาลจีนตัดสินใจเริ่มต้นการปราบปรามกลุ่มอิทธิพลมืดทั่วประเทศครั้งแรก ในปี สองพันหนึ่ง ในการปราบปรามครั้งนี้ หวังผิงกลายเป็นผู้ต้องหาหมายจับระดับ เอ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ไปสอบถามเหวินเฉียงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหวังผิง เหวินเฉียงอธิบายว่าหวังผิงเป็นเพียงสายลับพิเศษที่เขาฝึกขึ้นมาเพื่อให้ตำรวจทำงานได้สะดวก หลังจากนั้นหวังผิงได้หลบหนีออกจากจีนและพาครอบครัวไปยังสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งปี สองพันสิบแปด เขาจึงถูกจับกุมในต่างประเทศ เหวินเฉียงให้การคุ้มครองสมาชิกแก๊งอิทธิพลมืดหลายคน แต่มีคนหนึ่งที่ทำให้เขาเดือดร้อนอย่างมาก นั่นคือเจ้าแม่แก๊งอิทธิพลมืดแห่งฉงชิ่ง เซี่ยไฉผิง ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นน้องสะใภ้ของเหวินเฉียงเอง เธอร่วมมือกับคนอื่นเปิดคาสิโนและระดมทุนอย่างผิดกฎหมาย เนื่องจากเธอพึ่งพาความสัมพันธ์กับเหวินเฉียง จึงทำตัวเผด็จการมาก ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า เซี่ยไฉผิงตกอยู่ในปัญหาและถูกจับกุม ในช่วงนั้นมีการรายงานการเกี่ยวข้องกับการพนันของน้องสะใภ้เหวินเฉียงมากมายในสังคม เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ความสัมพันธ์ลับระหว่างเหวินเฉียงกับแก๊งอิทธิพลมืดก็ถูกเปิดเผย เหวินเฉียงกังวลถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น เขาจึงสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาติดต่อกับรองผู้อำนวยการที่รับผิดชอบการสอบสวน สุดท้ายเซี่ยไฉผิงถูกควบคุมตัวไว้ในเรือนจำ แต่หลังจากผ่านไป ห้า เดือน เธอก็ได้รับการปล่อยตัว แม้ว่าเซี่ยไฉผิงจะถูกจับกุม แต่ก็ยังส่งผลกระทบต่ออนาคตของเหวินเฉียง เขาเริ่มหมดหวังที่จะได้เป็นผู้อำนวยการเต็มตัว แต่เขาก็ยังไม่ละทิ้งการใช้ชีวิตหรูหรา และการเพลิดเพลินกับสิ่งต่างๆ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันแปด หวังลี่จินที่ได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ ถูกย้ายจากเมืองจินโจวในมณฑลเหลียวหนิงมาที่ฉงชิ่ง เพื่อรับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจนครฉงชิ่งแทนเหวินเฉียง ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันแปด เหวินเฉียงได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมฉงชิ่ง ดังนั้นฮีโร่ทั้งสองที่มีบทบาทในการปราบปรามแก๊งอิทธิพลมืดจึงเข้าสู่ตำแหน่งใหม่ แต่การเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนนี้กลับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปีต่อมา หลังจากหวังลี่จินมาถึงฉงชิ่ง เขาได้เริ่มการปราบปรามแก๊งอิทธิพลมืด มีรายงานว่ามีการเปิดโปงคดีอาญา สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คดี และจับกุมผู้ต้องหา เก้าพันห้าร้อยสิบสอง คน ทำให้เรือนจำและสถานกักกันในฉงชิ่งเต็มไปด้วยผู้ต้องหา การดำเนินการของหวังลี่จินในฉงชิ่งมีความยิ่งใหญ่และครึกโครมมากขึ้นเรื่อยๆ ในทางกลับกันเหวินเฉียงกลับดูเงียบลง เขาปรากฏตัวในสื่อน้อยลง แต่ข่าวลือเกี่ยวกับการที่เขาอาจถูกจำกัดเสรีภาพก็ไม่เคยหมดไป ข่าวลือเหล่านี้สิ้นสุดลงในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันเก้า ในวันนั้นเหวินเฉียงกำลังเข้าร่วมการประชุมของสำนักงานยุติธรรมทั่วประเทศในกรุงปักกิ่ง แต่ถูกควบคุมตัวและนำตัวกลับมาที่ฉงชิ่ง มีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ในวันนั้นหวังลี่จินเป็นผู้นำทีมไปที่สนามบินเจียงเป่ยในฉงชิ่ง เพื่อนำตัวเหวินเฉียงกลับไปที่สถานีตำรวจ ทั้งสองไม่ได้จับมือกันในครั้งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน เหวินเฉียงถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นบ้านพักของเขาในเขตหนานอั้นนครฉงชิ่ง เมื่อตำรวจเปิดประตู ก็ได้พบกับฉากงาช้างสูง สอง เมตร ตั้งอยู่ตรงประตู โคมไฟระย้าคริสตัลราคาแพงแขวนอยู่บนเพดาน และมีหัวพระพุทธรูปหินที่เป็นโบราณวัตถุระดับสองของชาติอยู่ในบ้าน พร้อมด้วยของฟุ่มเฟือยและภาพวาดของนักปราชญ์จำนวนมาก หลังจากการตรวจสอบพบว่าระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันเก้า เหวินเฉียงและภรรยาของเขาโจเสี่ยวย่าได้รับเงินและของขวัญจากผู้อื่นอย่างผิดกฎหมาย รวมเป็นเงินทั้งหมดกว่า สิบหกจุดสองห้า ล้านหยวน หรือประมาณ แปดสิบจุดสองสอง ล้านบาท แต่ต่อมาในการพิจารณาคดี อัยการพบว่าภาพวาดมูลค่า สามจุดหกสี่ ล้านหยวน หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาทที่เหวินเฉียงรับมาเป็นของปลอม หลังจากการสืบสวนและคำนวณใหม่ ยอดเงินสินบนที่เขารับมาจึงลดลงจาก สิบหกจุดสองห้า ล้านหยวน เหลือ สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านหยวน หรือประมาณ หกสิบ ล้านบาท ในเวลานี้เหวินเฉียงอาจต้องขอบคุณคนที่ส่งภาพปลอมมาให้เขา เงินสินบนส่วนใหญ่ที่เขาได้รับมาจากผู้ใต้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจ ที่ต้องการโยกย้ายตำแหน่งงานและเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงเย่เฮิงขุย ซึ่งก็คือหัวหน้าสถานีตำรวจที่ถูกเขาดูหมิ่นในตอนต้นของเรื่องที่เล่าไป เขาและคนอื่นๆรวมสามคนได้ให้สินบนแก่เหวินเฉียงจำนวน หนึ่งจุดหกเก้า ล้านหยวน หรือประมาณ แปดจุดสามสี่ ล้านบาท การทนรับการดูหมิ่นจากผู้บังคับบัญชา พร้อมทั้งให้สินบนแก่ผู้บังคับบัญชาเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่ง นี่คือสิ่งที่บิดเบี้ยวแต่เป็นเรื่องจริงในวงการราชการของจีน เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบ ศาลประชาชนกลางที่ ห้า แห่งนครฉงชิ่ง ได้เปิดการพิจารณาคดีของเหวินเฉียง บุคคลที่เคยเป็นวีรบุรุษของวงการตำรวจจีน ถูกตั้งข้อหารับสินบน ให้การสนับสนุนและคุ้มครององค์กรอาชญากรรม มีทรัพย์สินจำนวนมากที่มาจากแหล่งที่ไม่ทราบที่มา และบังคับขืนใจผู้หญิง อัยการได้นำเสนอคำให้การก่อนการพิจารณาคดีของเหวินเฉียง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาได้ใช้จ่ายเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น หยวน หรือประมาณ หกแสน บาท ไปกับบริการพิเศษบางอย่าง เหวินเฉียงคัดค้านเรื่องนี้ โดยยืนยันว่าเป็นเงินที่เขาจ่ายเป็นค่าชดเชยหลังจากที่เขาบังคับขืนใจนักศึกษาหญิงคนหนึ่งในขณะที่มึนเมา คำอธิบายของเจ้าหน้าที่สืบสวนดูไม่สมเหตุสมผล ภรรยาของเหวินเฉียง เดิมทีไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวของเขา แต่เมื่อเธอรู้ว่าสามีของเธอได้หลอกลวงและมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคน เธอโกรธจัดและเรียกเขาว่าสัตว์เดรัจฉาน ด้วยความโกรธ เธอจึงพาเจ้าหน้าที่สืบสวนไปที่บ่อน้ำบนหลังคาบ้านของเธอ และขุดพบเงินสินบนจำนวน ยี่สิบ ล้านหยวน หรือประมาณ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันสิบ ศาลประชาชนกลางที่ ห้า แห่งนครฉงชิ่ง ได้ทำการตัดสินคดีของเหวินเฉียงในชั้นต้น โดยพิพากษาประหารชีวิตเหวินเฉียง เขาได้ยื่นอุทธรณ์ แต่ศาลประชาชนสูงสุดแห่งนครฉงชิ่งได้ยกคำอุทธรณ์และยืนยันคำพิพากษาเดิม ในวันสุดท้ายของชีวิต เหวินเฉียงได้ดูการแข่งขันฟุตบอลโลกปีนั้นระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์และอุรุกวัย เช่นเดียวกับคนอื่นๆ แต่ในที่สุดเขาก็ไม่มีโอกาสรู้ว่าทีมไหนได้เป็นแชมป์ ในเช้าวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบ เหวินเฉียงถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษ ในช่วงบ่าย ลูกชายของเขาได้รับอัฐิของเขา ในวันนี้ชีวิตของเหวินเฉียงในฉงชิ่งได้สิ้นสุดอย่างสมบูรณ์ ก่อนจากไป เหวินเฉียงได้พบกับพี่สาวและลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย เขาร้องไห้อย่างหนักและเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป เขาบอกกับลูกชายว่าเป็นความผิดของเขาเอง และไม่ควรเกลียดชังสังคม แต่ควรเป็นคนดี เมื่อพูดถึงลูกชายของเขา เหวินเจียฮ่าว เหวินเฉียงรู้สึกผิดมาก โดยขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขากล่าวว่าหลังจากลูกชายเกิด เขายุ่งกับงานมากจนแทบไม่มีเวลาอยู่กับลูก เหวินเจียฮ่าวมีผลการเรียนไม่ดีนัก หลังจากจบมัธยมปลาย พ่อแม่ของเขาจึงส่งเขาไปเรียนที่แคนาดา แต่เขาอยู่ต่างประเทศได้เพียง แปด เดือน และเพราะปรับตัวไม่ได้จึงกลับมาประเทศจีน ของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เหวินเฉียงและโจเสี่ยวย่าให้กับลูกชาย คือการลงทุน สองแสนห้าหมื่น หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดสองสาม ล้านบาท ในปี สองพันแปด เพื่อเปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ให้กับเขา แน่นอนว่าหลังจากเหวินเฉียงถูกจับ ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็ปิดตัวลง ด้วยอิทธิพลของเหวินเฉียงในฉงชิ่ง ถึงเหวินเจียเฮาจะเป็นคนสร้างปัญหาบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แต่หลักฐานหลายอย่างชี้ให้เห็นว่าเหวินเจียเฮาไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแก๊งอิทธิพลมืดในท้องถิ่นเลย หลังจากเหวินเฉียงถูกประหารชีวิต ชาวเมืองฉงชิ่งรู้สึกยินดีอย่างมาก พวกเขาถึงกับยกป้ายฉลองการสิ้นสุดของเขา น้อยคนนักที่จะพูดถึงคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพัน ที่เขาเป็นผู้อำนวยการตำรวจที่น่าเกรงขามในการจับกุมจางจิน ก่อนที่เหวินเฉียงจะถูกกลืนกินโดยอิทธิพลมืด เขาเคยเป็นผู้พิทักษ์ของประชาชน นักเลงหลายคนพ่ายแพ้ใต้เท้าของเขา ชีวิตของเหวินเฉียงเป็นภาพสะท้อนของชีวิตใต้ดินในฉงชิ่ง และเป็นตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดของการทุจริตในวงการตำรวจของจีน หลังจากนั้น หวังลี่จินได้ดำเนินการปราบปรามแก๊งอิทธิพลมืดในฉงชิ่งอย่างจริงจัง วงการตำรวจฉงชิ่งได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ ในช่วงที่หวังลี่จินดำรงตำแหน่ง มีการจัดการตำรวจทั้งหมด ห้าพันหกร้อย นาย บางคนถูกปลดออกจากตำแหน่ง บางคนถูกกักขังเพื่อการศึกษา และบางคนถูกตัดสินจำคุก วงการตำรวจฉงชิ่งตั้งแต่รองหัวหน้ากรมจนถึงหัวหน้าเกือบทั้งหมดถูกปลดออกจากตำแหน่ง และมีการสรรหาบุคลากรใหม่สำหรับตำแหน่ง สามพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่ง ซึ่งมีการปฏิรูปที่ได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วประเทศจีน ภายหลังหวังลี่จินก็ถูกจำคุกเนื่องจากทำผิดเช่นกัน และในระหว่างการดำเนินการของตำรวจเพื่อพลิกฟื้นคดีที่ผิดพลาด มีตำรวจฉงชิ่งจำนวน เก้าร้อย นายที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมในระดับต่างๆ ได้รับการฟื้นฟูชื่อเสียงและได้ค่าตอบแทนคืนมา แต่ยังมีคดีที่มีความคลุมเครือและมีผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมอีกมากที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข สำหรับผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมเหล่านั้น จะได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรมหรือไม่ ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่แน่นอนได้ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอในตอนนี้ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของเรา หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีค่ะ